สวัสดีครับผมมาเจอเจอกับโอสายลุยอีกครั้งครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมจะพามาดูครับ ผมจะมาเทสครับว่า ไอ้มดมันจะกลัวเกลือหรือเปล่า เพราะว่ามดมันขึ้นเยอะครับ ก็อย่างใช้ตัวอื่นมันก็จะ ราคาสูงครับ แล้วก็ราคาแพง แต่วันนี้ผมจะมาเทสก็คือว่านี่ครับเกลือเรานี่แหละครับนี่ เกลือถุงไม่กี่บาทนี่แหละครับ เกลือมันจะราคาถูกครับ ผมจะเอามาใส่ขุยมดครับว่า คอยดูครับว่ามันจะ หนีเราไหม ถ้ามันหนีก็ประหยัดครับ เกลือถุงไม่กี่บาท ไม่ต้องไปซื้อน้ำยา แล้วไม่ต้องไปต้มน้ำร้อนครับ ให้เสียเวลานี่ครับ เกลือ อันนี้ครับ ผมจะใช้เป็นเกลือนี่ครับ เดี๋ยวมาติดตามครับผมว่า มดมันจะหนีไหม ก็เดี๋ยวมา พี่ๆน้องๆนะๆทุกคนครับผม เดี๋ยวท่านผู้ชมเชิญท่านผู้ชมมาดูครับว่า มันจะหนีเราไหม นี่ครับ เดี๋ยวมาติดตามชมครับผม นี่ครับผม ไม่ต้องกลัวครับใส่เข้าไปเลยครับผม ขุยมันอยู่ตรงไหนเราก็โรยไปตรงนั้นแหละครับคอยดูว่ามันจะหนีไหม แต่ผมเคยเทสแล้วว่าใช้ได้ผลครับ ตรงข้างหลังบ้านผมเคยเอาไปใส่ไว้ครับ เอาเกลือโรยไว้อย่างนี้นะครับ แป๊บเดียวครับสักพักหนึ่งมดไม่กล้ามาเลย ถ้าเราไม่โรยมดมันจะมาเต็มเลยครับ ถ้าเราไม่โรยไว้มดมันก็จะมา แต่ถ้าเราโรยไว้มันจะไม่มาเลยครับผมเคยเทสแล้วครับผม นี่ครับผล เทสแล้วเรียบร้อยครับเอาเกลือใส่ครับ ไม่เหลือหอดมดครับ ไม่มีสักกระตัว ขุยก็หายหมดครับนี่ครับผม นี่ครับ ถือว่าใช้ได้ผลครับ ใช้เกลือ ไม่ต้องลงทุนเยอะครับผมนี่ ถ้ามันขึ้นมาอีกเราก็ใส่เข้าไปอีกครับนี่ หายหมดครับ นี่ครับ มดไม่เหลือครับ นี่ครับผม เรียบร้อยครับ ใช้ได้ผลครับ ลองทดลองดูครับผม ถ้าใครอยากลองลองทดลองครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ครับผม ฝากติดตามโอสายลุยด้วยนะครับผม ฝากกดถูกใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย